สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าอีกแล้วเด้อ มื้อนี้คุณสามีพาไปซื้อพวกของที่จะมาเฮ็ดวันเกิดเอมม่า มื้อนี้เป็นวันศุกร์จ้ะ หมู่เพิ่นจะมาวันเกิด เชิญแต่เด็กน้อยผู้หญิง ถ้าเป็นว่าเด็กน้อยผู้ชายปวดหัวบ่ แม่เอมม่าก็ว่าปวดหัว ก็เขาลือน้อยๆ ผู้ชายเนาะ เอาเบิ่งได้จ้ะว่าสิซื้ออีหยังมาเฮ็ดแหน่วันเกิดสำหรับเด็กน้อย เด็กน้อยผู้หญิงห้าหกคนนี่แหละจ้ะ ให้เบิ่งดอกไม้ดอกหญ้าสีเหลืองข้างทางนี่แหละเด้อ <laughs> ถ่ายอยู่ในรถจ้ะ ได้น้ำขวดสามขวด ก็สิเอาสตรอเบอรี่ 4 ขีด 30 โครน เอาจักกล่อง เอาฮอทดอกสองอันนี้ไปต้มใส่กินกับขนมปังให้เด็กน้อย ขนมปังมีแล้วบ่ต้องเอาขนมปัง หาเบิ่งเค้กในช่องฟรีซพี่น้องเนี่ย แม่เอมม่าเอานี่แหละ เอาง่าย บ่อยากเฮ็ดหลายเมื่อยนะ เด็กน้อยเห็นฝรั่ง พวกฝรั่งพวกใหญ่คือกัน เอาเค้กช็อกโกแลตนะ เอาโดนัทนำจ้ะ เอาโดนัท บางทีแม่เอมม่าอาจจะแบบละลายช็อกโกแลตเทราดนะ ให้มันงามนะจ๊ะ ให้มันน่ากิน เอาทูล่ะ เอาอันขนมอันนี้ไปนำ มันคล้ายๆ โอรีโอนะ ไปให้อันเด็กน้อย เอาสองแพ็ค เพราะว่ามีขนมอย่างอื่นนำอยู่ คันซาผัวมานำพี่น้องเอ้ย สิเอาดินไปปลูกดอกไม้ก่อนจักสามสอบเด้อ สอบละ 39 เพิ่นเอารถคันเหลืองมานำ มันใส่ได้ง่ายเนาะ แล้วก็มีคนยกซอยนำละจ้ะ เอาดอกไป ดอกกุหลาบไปจักช่อก่อนเด้อ ไปจัดโต๊ะให้มันงามๆ แหน่ ให้ทายเบิ่งเด้อว่าแม่เอมม่าสิเอาสีหยัง ว่าแม่เอมม่าสิมักสีหยังนะแม่ ที่จริงก็มักเบิด งามเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าจะเอาสีส้มจ้า เอาวิปครีมไปราดฉีดใส่หน้า ขนมหน้าหยังเด็กน้อยมัก อันนี้ช็อกโกแลตพุดดิ้งจ้ะ กินกับครีมวานิลาครีมมันหมด อันนี้ลดราคา 30% ซื้อแตงพีเอ็ด ไก่บด ไขมันบ่หลาย เราต้ององุ่น อันนี้แอปเปิ้ล ซื้อไปให้กระต่าย คนก็กินนำได้จ้ะ ขนมปังขั่ว กลับบ้านแล้วเด้อจ้า บ่มีพนักงานขนให้คือบ้านเฮาเด้อ ขนเองเด้อ ว่าแม่มาฟ้าวซื้อยำผัวมานำนั่น คร้านยกเอง รถมาส่งไปรษณีย์พอดี อ่ะ Så ung han.
Ja, ja.
Ring og 13 år. Men sikkert 16 år som og jobber sånn.
Nei, han har jo førerkort for å kjøre bil.
Å, å ja.
Han er helt sikkert ikke alene. Han er
5 minutter. 5 minutter.
ป๊าด ได้ 10 วินาที